กุปป้าสวัสดีค่ะทุกคนเวอร์ช่วยน้อยชามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนไอช่าก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator 2 นะคะ กับพี่ยีนค่ะ just park Channel เย้
คุณหันษาอะไรกัน นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายนะเนี่ยคุณต้องรู้สึก
เขาใครมา ทำไม
รักษาสุขภาพให้ดี
โอ๊ย
กินแอปเปิลเยอะๆ
โอ๊ย
เข้าใจไหมกินแอปเปิลให้เยอะ
โอ๊ย แอปเปิลมันตกหมดแล้ว
ๆ แอปเปิลที่เนี่ยเหนียวจริงๆเลยดูสิ ดูสิ
<laughs>
ดูสิ มันไม่มีการตกจากตะกร้าเลย
คุณแนะนำตัวเองก่อนได้ไหม
สวัสดีครับผมจีนจัสปาครับ วันนี้รับบทเป็นคุณหมอจีนครับ ผมจะมาทำทุกคนให้หายจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเลยครับผม
โดยการ
ฆ่าทิ้ง
ก็คือหายจากโลกเปล่าหายไปเลย หายไปเลย ไม่รู้
คุณอย่าพาผมหันษาดิ ผมเห็นนะว่าคุณน่ะไปรักษาคนไข้กับหมอไอโตะสภาพเป็นยังไงผมเห็นนะ
นี่คือบล็อก
หนูจับ วาย
อ๋อขอโทษครับ
เจ็บไป เฮ้ย
อร่อย
สภาพก็ดีอยู่นี่คะคุณจะมาปักปั๊มผมหมอช่าคนเก่าได้ตายไปแล้ว นี่คือหมอช่าคนใหม่
อย่างนั้นเหรอ ก็ผมว่าเราไปรักษาคนไข้กันดีกว่านะครับ
แต่วันนี้เรา จะรักษา คุณ บ๊อบก็คือทุกคนก็ชื่อบ๊อบหมดคุณมานี่สิ
เอาแอปเปิลอยู่
<laughs> เอาติดตัวไปทำไมกินตอนผ่าตัดเหรอคะงานของเราวันนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนหัวใจ ให้กับคุณบ๊อบเราต้องเอาไซลิงออกมาให้หมด
โอ้เบิกทิ้งหมดเลยเหรอเบิกไว้เลยเหรอ
เบิกทิ้งหมดเลยแล้วเสร็จแล้วเอามาวางไว้เราต้องเตรียมของให้ไวเป็นไง
ได้
เป็นไงเป็นไง
ครับคุณหมอแบบนี้โล่งใจขึ้นเยอะเลยคุณหมอดูขึงขังขึ้นเยอะเลยครับ
มืออาชีพมันต้อง เป็นอย่างนี้มา หมอพร้อมแล้ว
เบิกตัวนักโทษ
เบิก <laughs> คนไข้
อ๋อคนไข้
คนไข้กด
ไหนบ๊อบ
นี่ค่ะนี่คือบ๊อบ
โอ้บ๊อบ
Wow!
<laughs> ขอโทษบ๊อบบ๊อบ ยังไม่ทัน
คุณทำอะไรของคุณ
ไม่มีอะไรครับคุณหมอ
เฮ้ยโอเคไม่มีอะไรแล้วโอเคสบายใจ
คุณบ๊อบช่างเปราะบางเหลือเกิน
เฮ้ยคุณเจ๋งมากเลยเนี่ยคุณสามารถเอาแขนต่อเข้าไปได้คุณเอา
มันมีอะไรยาก
ออกมาคุณเอาออกมา
สิ่งที่เราต้องทำคือต้องเอาปอดก่อนนะคุณหมอ
ปอด
คุณหมอตั้งสติก่อนเราต้องเอาหัวใจไม่ใช่บีบคอ
ตั้งสติตั้งสติ
ล้วงไป
ปอดอีกข้างนึงอ่ะคุณ
เราเอาหัวใจออกมาแล้วคุณหมอหัวใจอันใหม่อยู่ไหน
หัวใจเห็นไหมเติมเลือดก่อนนะ
เติมคุณหมอดูแลคนไข้ไว้
ได้ เชื่อใจหมอหมอทำมาเยอะ
อร่อย
โอ้ยเก่งมาก
คุณหมอโยนค้อนทำไมฮะ
อย่าลงไป เฮ้ย
เออ
คุณมันเก๋กูด
มันไม่มีอะไรยากนะคุณหมอ
คุณมันเก๋กูดที่สุดบนโลกใบนี้
ผมละยังเก่งเลยล่ะจะบอก
เย้ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยห้อง คุณต้องทำอะไรอ่ะ
ผมก็มาครั้งแรกกับคุณนั่นแหละคุณหมอ
เฮ้ยบ๊อบใจเย็น
มาบ๊อบมาแล้วเหรอ
ใครกดอ่ะ
เปล่าเพิ่งมาดูซิว่าเราต้องทำยังไงผ่าตัดแขนเขาออกมา สองแขนเราต้องเปลี่ยนแขนเขาอย่างนั้นเหรอ
ตัดแขนเหรอไอช่ามีวิธีตัดแขนง่ายๆเราก็แค่ จับมือคนไข้จับไว้ให้มั่น
โอ้โฮ คุณดูแลไว้ผมจะไปเอาแขนข้างใหม่ให้เขา
อ้าว
<laughs> คุณหมอรู้หรือเปล่าว่าวิธีแบบนั้นมันทำให้เสียเลือดมากเกินไปคุณต้องหั่นออกมา
ไม่ได้หรอกคะ ต้องค่อยๆหั่น
คุณหมอคุณเป็นคนป่าเถื่อน <chuckles>
<laughs> คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไมเกมที่แล้วผมโดนไล่ออกอ่ะ
คุณหมอไอโตะสอนคุณมาอย่างงี้เหรอ
ใช่ อันนี้เราต้องไปเอา
ทางนี้
แขนใหม่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราเข้าไม่ได้เราต้องทำไมถึงจะเข้าได้อะเราต้องโยนของเข้าไปในนี้พี่ยีนแล้วก็เข้าไปโดนปุ่มแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เรา
อ๋อ เข้าใจแล้วต้องโยนไอช่าเข้าไป
ได้ฮะ
อย่างงี้เหรอ
เฮ้ย
Nice
พี่ยีนทำได้ไงอะ
ใช้ก้อนเนี่ย นี่มันคือ โกโก้ช็อกโกบอล
พี่ยีน
ครับผม
พี่ยีนทำอะไรหัวนิ้วโป้งคนไข้อะ
ฉันเปล่านะ
ทำไมเขาเล็บขบเหรอคะพี่ยีนดูคนไข้เป็นเล็บขบ
ผมเปล่า นี่ ผมว่า <chuckles> แรงดันเขาเยอะไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเลือดลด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 
เลือดเขาลดเรื่อยๆ เลือดลดเรื่อยๆต้อง ฉีดยา ผมว่าเราต้องรีบตัดแขนเขาแล้วล่ะไม่งั้นเขาแย่แน่เดี๋ยวนะเอาแขนมา
นั่นดิ
spare ไว้ก่อนสิ
เราต้องเอาแขนเก่าไปเบิกระดับเลือดโอเคอยู่ใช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 ้เลื่อยเดี๋ยวพี่ยีนตัดแล้วไอชาจะฉีดไซลิงหยุดเลือดแกเราทำงานกันเป็นทีมนะคุณ
เราต้องตัดก่อนสินะ
คุณทำอะไรอ่ะ
ผมต้องการจะเลื่อยแขนเขาออกมายังไงล่ะทำไมมัน เฮ้ย
ไม่ต้องแล้วดึงออกมาเลยพี่ยีน ดีมาก
<laughs> เอาไปเบิกสิ ไม้ไอ้นี้ไม้แขวนขวางอยู่ได้
ต่อ
บ๊อบผมเอาแขนมาแล้ว
ดึงอีกข้างเลยดึงอีกข้างเลยไอชาดึงเองนะ
โอเค ดึงเลยคุณหมอ
คุณต้องดูเลือดว้าย
<laughs> คุณหมอเราไม่มีเวลาแล้วคุณหมอ
เฮ้ยแป๊บนึงดิแป๊บนึงคุณไม่เตือนผมเลยคุณ
คุณหมอคุณต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เข้าใจไหม
มันไม่ใช่คุณหมอคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณหมอ
คุณผิดอัน ผิดอัน ผมล้อเล่น มันแค่เรื่องง่ายๆนะคุณหมอ คุณหมอเห็นมือผมไหมลาก่อน <laughs> เจอกันใหม่ <laughs> ผมลาออก
ผมอยากได้หน้ากากอนามัย
ผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าเราต้องกลับล็อบบี้ก่อนเพื่อจะไปเอาหน้ากากอนามัยนะคุณเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า
ไม่เราไม่ได้หน้ากากอนามัย
ผมได้ผมจะกลับไปเอาหน้ากากอนามัยที่
เฮ้ยทำไม คุณได้อ่ะไม่ผมไม่ให้
ล็อบบี้ คุณจะไปไม่ไปฮะ คุณจะไปไม่ไป
อย่ามาไล่ฆ่ากันในโรงพยาบาลก่อน
ผมบอกให้คุณกลับล็อบบี้ผมขอร้องคุณเถอะนะผมมันเพื่อสุขภาพของพวกเราหนึ่งคนหนึ่งคนมีหน้ากากอนามัยก็ลดการแพร่เชื้อได้เชื่อผมเราไปที่ล็อบบี้ก่อน
โอ้ยนี่มันหุ่ง ไม่ชอบไม่ได้อ่ะเอ้ยมันไม่ใช่ผ้าปิดปากพี่ยีน ไอ้บ้า
มีแขนแช่เย็นวางอยู่ด้วยแล้วก็
มะเขือ
คุณพยาบาลคุณหมอไอซิกาคุณเอามะเขือม่วงมากินในห้อง
อาจารย์เปล่า
แช่แข็งอีกแล้วเหรอ
ไอซิกาเปล่านะคะอุ้ย มีเดอะมีด
ถ้าเป็นมีดของแม่นี่น่ากลัวเลยเนี่ย ช่างเถอะ
อยากโกนหนวดไหม อะไรคือมีดของแม่
<laughs> มันก็คือเดอะมัมมี่นั่นเองว้ายไปแล้ว
บัมมีดบัมมีดบัมมีด
<laughs> ช่วยด้วย
บัมมีด
ช่วยด้วย หยิบยากหยิบเย็นเหลือเกิน ได้ละ นี่
สุดยอดคุณหมอ คุณเป็นหมอดีเด่น อ้าว คุณไปไหนอ่ะ
ผิดทาง
โอ้นี่นี่นี่ห้องผ่าตัด
โอ้โหนี่มันคือโรงพยาบาลที่ไหนเนี่ยทางลงอย่างนี้เราไปดูลาดเราก่อนว่าเรามีของอะไรที่ใช้ได้บ้าง ผมเข้าใจแล้วว่าช่องนี้เอาไว้ทำไม
ไหน
อุปสรรคของด่านนี้ก็คือว่า
คือ
เราต้องส่งแขนกันทางนี้ เนี่ยเราไม่สามารถเดินได้
โอ้ ย
<laughs> แต่เราต้องส่งแขนให้กันและกันเพราะฉะนั้นคุณหมอผมเชื่อใจคุณหมอ ทำให้เต็มที่ผมจะรออยู่ตรงนี้
โอ้ no
คุณหมอเราต้องผ่าตัดแขนขวาและขาซ้ายของเขา
แป๊บหนึ่งคุณดึงผมฉีกแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดึงนะ
บ๊อบใจเย็นนะคุณต้องรอดเข้าใจไหม คุณต้องรอด
รูปหน้ารูปหน้า
ใช่คุณต้องรอดนะเข้าใจไหม
ผม
<laughs> คุณ
ดึงแขนไม่ได้ดึงหัว
แขนขวาแขนขวา โอเค แลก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 เอาละเอาทุกอย่างมากองไว้ตรงนี้ทั้งแขนขวาและขาซ้ายเราจะได้เอาไปแลกพร้อมกันทั้งหมด
อย่าบัง
ผมทำไปแล้วผมทำไปแล้วคุณหมอ คุณหมอผมทำไปแล้วผมได้ขาเขาแล้วไอ้เก้าอี้ผมได้สี่ขาเลยผมได้เก้าอี้ด้วย โอเคคุณหมอทั้งหมดได้คุณหมอแล้วส่งจาก eBay แบบเอ็กเพรสเลยคุณหมอ เลือดเขาเลือดเขายังเหลือเยอะเลือดเขายังเหลือเยอะ คุณหมอ หมอใส่สิคุณหมอ หมอ หมอบ๊อบจะตายแล้วบ๊อบเหลือเลือดพันกว่า เราต้องผ่าตัดไส้ของเขาด้วย
ใช่แต่ว่าเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนไอ้บ้าเฮ้ยเมื่อกี้จังหวะชีวิต จังหวะชีวิต
เอาละผมช่วยเติม
พี่ยินเติมเลือดแปลกๆ
เอ้ยคิดไปเองนะคุณหมอ
มี
ตรงนั้นน่ะเส้นเลือดมันเยอะเราไม่ต้องเอากระดูกออกมาก่อนใช่ไหม
ด ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วละเอาละคุณหมอเตรียมส่งไปทางช่องนั้นผมจะไปรอรับ
เนี่ยนะ
ใช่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 
สุกแล้ว
นั่นแหละโอ้ยหยิบไม่ติดหยิบไม่ติดมันเล็กเกินไปมันเล็ก <chuckles> มันลื่นมันเมือกมันเมือก
คุณหมอดีมากคุณหมอเก่งมาก
หมอ
ชารอรับ โอ้โหโอเล็กจริงโอเล็กจริง
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ใส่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 
เอ้ย
เย้ เราใช้เวลาเยอะเกินไปโอ้โหเสียเลือดไป
เสียเลือดไปครึ่งลิตร
เสียเลือดไปขนาดนี้ตายเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับเกม Surgeon Simulator 2 นะคะกับพี่ Just Park นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะพูดอะไรหน่อยดิคุณ
คุณหมอคุณไปหาผู้ช่วยใหม่เถอะนะ
<laughs> ผมก็ไม่หาผู้ช่วยใหม่ปาค่ะลาออกอย่างยิบ
ผมลาออก <laughs> ผมไม่อยู่แล้วผมจะไปเป็นยูทูบเบอร์
เย้ <laughs> ก็จะบอกว่าพวกเรานะคะก็เล่นเกมด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วเนาะเป็นช่วงเวลาที่
ใช่แล้วล่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะเนี่ย
ยาวนานมากหมายถึงถึงเวลาแล้วแบบเลิกเล่นด้วยกันสักที บันไดเดอร์สำหรับใครที่ติดตามพวกเราสองคนมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยนะคะก็พวกเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่บอกว่าคอยสนับสนุนพวกเราสองคนนะคะก็หวังว่าจะยังคอยสนับสนุนกันต่อไปนะคะขอบคุณมากๆนะทุกคน
<chuckles> ลาก่อน ขอบคุณมากครับผม จรวด
อายุเท่าไหร่แล้ว
ไอ้ สมองผมย้อนกลับแล้ว <chuckles> สมองผมถูกทำลายไปแล้วแหละ
สำหรับวันนี้นะคะไอช่ากับพี่อินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่ากับพี่อินด้วยนะคะเย้กิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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  แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ Aisha จะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ